รองนายกรัฐมนตรีก็ออกมาระบุว่าตอนนี้ช่างศิลป์นั้นได้ลบสัญลักษณ์ของ Google Facebook แล้วก็ Apple บนแบบครุฑที่ปั้นขึ้นเพื่อประดับพระเมรุมาศแล้ว แล้วก็บอกว่าตอนนี้ดอกไม้จันทร์ที่ประชาชนทุกภาคส่วนร่วมกันจัดทำขึ้นก็มีกว่า 4 ล้านดอกแล้วค่ะ พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการฝ่ายจัดสร้างพระเมรุมาศสิ่งปลูกสร้างประกอบพระเมรุมาศและบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถและพระยานมาศงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้กล่าวถึงกรณีที่โลกออนไลน์มีการแชร์ภาพครุฑยืนประดับพระเมรุมาศซึ่งมีสัญลักษณ์ของ Google Facebook และ Apple ว่าหลังมีข่าวออกมาเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมช่างได้ลบสัญลักษณ์เหล่านั้นออกแล้วอย่างไรก็ตามรูปที่แชร์เป็นการปั้นในช่วงต้นอย่างไม่ถึงกับหล่อพิมพ์ซึ่งเป็นช่วงที่ให้ช่างศิลป์นั้นคิดทำจากจินตนาการซึ่งศิลปินทุกคนต่างทุ่มเทเต็มที่และเมื่อมีการตรวจสอบและการปรับแก้ไขรูปปั้นแล้วช่างปั้นทุกคนก็มีความสุขโดยขณะนี้รูปปั้นเสร็จสิ้นประมาณ 45% แล้ว
นะครับฉะนั้นก็ที่บางท่านที่ได้กรุณาคอมเมนต์มาก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าเขาก็ได้เคลียร์ออกเรียบร้อยนะครับที่บอกมีรูป Apple มีรูป Facebook ที่ผมเจอเองแล้วซึ่งผมทักไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก่อนที่มีข่าวเมื่อ 2-3 วันนี้มานะครับฉะนั้นก็ไม่ต้องไปกังวลแต่ว่าการที่ศิลปินเนี่ยทุกคนทุ่มเท ต้องให้โอกาสเขาคิดแสดงออกในสิ่งที่เขาสื่อเพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นการสื่อ ว่าความงาม ความสมัยใหม่ความคล่องตัวอะไรต่างๆหรือสื่อผสมระหว่างยุคเก่ายุคใหม่นะครับแต่ตอนนี้เราก็ ปรับให้เป็น เรื่องที่ควรจะเป็นนะครับซึ่งทุกคนก็ happy มี ช่างปั้นอะไรก็มีความสุขกันทุกคน
ตรงนี้พลเอกธนศักดิ์ยังได้พูดถึงความคืบหน้าการสร้างพระเมรุมาศว่าภาพใหญ่เสร็จแล้วตอนนี้ได้เริ่มในส่วนรั้วราชวัตรและเริ่มปูพื้นและภายในเดือนนี้จะเริ่มมีหัตถกรรมและศิลปกรรมร่วมด้วยส่วนเรื่องพระรูปในการวางดอกไม้จันทร์กำหนด3ส่วนคือบริเวณพื้นที่พระเมรุมาศในต่างจังหวัดและในสถานทูตต่างประเทศส่วนดอกไม้ที่ทุกภาคส่วนร่วมกันจัดทำนั้นขณะนี้รวมได้ประมาณ4ล้านดอกซึ่งทุกอย่างจะสวยงามและทุกสิ่งที่ทำเป็นสิ่งเดียวที่มีในโลกนี้และคาดว่าประชาชนจะเดินทางมาร่วมพระราชพิธีจำนวนมากเหมือนกับวันแรกที่เปิดให้ถวายบังคมพระบรมศพซึ่งก็ต้องบริหารจัดการให้ดีและจะมีแขกผู้ใหญ่มาร่วมในพื้นที่พระราชพิธีด้วยโดยมีการเตรียมการไว้แล้วเช่นกัน